ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveAutoXpress ช่องที่จะพาคุณอัปเดตทุกเทรนด์รถใหม่ก่อนใคร ถ้าคุณชอบรถยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถ SUV ขนาดเล็กสุดเท่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการยานยนต์ นี่คือ 2025 Mitsubishi Mini Pajero รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมดีไซน์โดดเด่นและสมรรถนะน่าประทับใจ บอกเลยว่าใครที่ชอบรถลุยเล็กๆ ต้องไม่พลาดเด็ดขาด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Mini Pajero ปี 2025 ยังคงความเป็นรถสไตล์ออฟโรดในขนาดที่เล็กลง แต่มาในโฉมที่ดูทันสมัยและปรับปรุงให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เมือง กระจังหน้าแบบ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้า LED แบบสี่เหลี่ยมดูดุดันล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว และซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่เสริมภาพลักษณ์พร้อมลุยในทุกสภาพถนน ห้องโดยสารภายในออกแบบมาอย่างลงตัว แม้ตัวรถจะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็ให้ความรู้สึกกว้างขวาง เบาะนั่งสามารถปรับพับได้ตามต้องการ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติพวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน และวัสดุภายในที่ดูพรีเมียมเกินตัว เครื่องยนต์ของ Mini Pajero ใช้เบนซินเทอร์โบ 1.0 ลิตร 3 สูบให้พลังขับขี่ที่เหมาะสมกับทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล เสริมด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Control ที่ปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งถนนเรียบ ลุยโคลนหรือแม้แต่เส้นทางหิมะให้คุณมั่นใจทุกการเดินทาง เรื่องความปลอดภัย Mini Pajero ก็ไม่เป็นรองใครมาพร้อมระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนรวมถึงกล้องมองหลังเพื่อการถอยจอดที่ง่ายยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการลุยแบบออฟโรด แม้ตัวรถจะเล็กแต่ช่วงล่างแข็งแกร่งและออกแบบให้รองรับเส้นทางทุรกันดารได้อย่างดี เหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัยแต่ไม่อยากได้รถคันใหญ่ ราคาคาดการณ์ของ Mitsubishi Mini Pajero ปี 2025 จะอยู่ที่ประมาณ 750,000 ถึง 850,000 บาท ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับใครที่อยากได้รถเล็ก ลุยได้ฟีเจอร์ครบพร้อมดีไซน์ที่แตกต่าง หากคุณชอบสไตล์รถลุยแต่ใช้งานในเมืองเป็นหลัก Mini Pajero คือทางเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveAutoXpress เพื่อไม่พลาดรถใหม่สุดฮอตที่เราจะพามารีวิวอีกเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า